อย่าเรียกว่าเรือสำราญดีกว่าค่ะ ให้เรียกว่าเกาะสวรรค์กลางมหาสมุทร ยิ่งใหญ่อลังการความบันเทิงครบครันมาก เขาบอกว่าใหญ่กว่าไททานิกถึง 5 เท่า นั่นแหละค่ะ คือ Icon of the Seas เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก กำลังจะเปิดให้บริการจริงๆ ก็คือ 27 มกราคมปีหน้า 2024 จริงๆ เราพอได้เห็นแพลมๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีการทดลองเดินเรือกันมาตั้งแต่ประมาณสักเดือนมิถุนายน แล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆ ทดลองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งรอบสุดท้ายล่าสุดเนี้ยเป็นรอบ final แล้วเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เอาเรือออกไปทดลองเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะมีการส่งมอบเรือกัน ออกไปเดินเรือประมาณสัก 10 วันด้วยกันค่ะ เขาดูละเอียดทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว การปรับแต่งเครื่องยนต์หรือว่าเก็บรายละเอียดนะคะแม้กระทั่งแรงสั่นสะเทือนว่ามันมีมากแค่ไหนหรือว่าเสียงรบกวนเวลาออกไปเดินเรือเสียงมันดังไหมเป็นมลพิษหรือไม่ Icon of the Seas นั้นเป็นเรือสำราญของบริษัท Royal Caribbean International ค่ะ เป็นเรือสำราญสังกัดสหรัฐกับนอร์เวย์นั่นเองนะคะ ความยาวของตัวเรือเนี่ย 365 เมตร แล้วก็มีความสูงก็คือถ้าสูงเป็นอาคารชั้นๆ แบบเหมือนโรงแรมเลยค่ะ 20 ชั้นด้วยกัน น้ำหนักโดยรวม 250,000 ตันนะคะ ถ้านึกไม่ออกว่ามันใหญ่แค่ไหนเนี่ย เขาบอกให้คุณนึกคำจำกัดความนี้เอาไว้เลยว่าใหญ่กว่าไททานิกมากถึง 5 เท่า โอ้โห ปกติไททานิกเราก็รู้สึกว่ามันใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ Icon of the Seas นี่ใหญ่กว่าถึง 5 เท่า ข้างในมีห้องพักสะดวกสบายค่ะ มากกว่า 2,800 ห้อง สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 7,000 กว่าคน ลูกเรืออีก 2,000 กว่าคน เบ็ดเสร็จแล้วบนเรือลำนั้นเนี่ยอยู่กันได้เป็นหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะ คำว่าอลังการบางคนบอกว่าอย่าใช้เรียกคำว่าเรือสำราญเลย อาจจะไม่เหมาะสำหรับ Icon of the Seas เพราะว่ามันใหญ่มาก บางคนเรียกมันว่าเกาะสวรรค์หรือว่าเมืองลอยน้ำ เพราะว่าบนนั้นเนี่ยครบครันทุกอย่างเลยค่ะ ข้างในเนี่ยเขาถูกแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ทั้งหมด 8 โซนค่ะ โซนที่น่าสนใจมากเลยก็คือโซนสวนน้ำ จะมีสไลเดอร์ที่ติดอันดับโลกด้วย แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวเท่านั้น มีให้เลือกถึง 6 แบบด้วยกันค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำให้พักผ่อนไปว่ายน้ำมาได้เต็มที่เลย เพราะว่ามีสระว่ายน้ำ 7 แห่ง ใช่แล้วค่ะ อยู่บนเรือลำเดียวมี 7 สระด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นสไตล์ต่างๆ ใครที่ชอบแบบสงบสงบส่วนตัว เขามี Hideaway เป็นชายหาดแบบ Hideaway นะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนชายหาดจำลอง เป็นอีกหนึ่งสระว่ายน้ำ หรือถ้าชอบความโมเดิร์นทันสมัยเขามีแบบ Infinity Pool ก็มีให้คุณเลือกค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่ที่เขาบอกพลาดไม่ได้เลย นั่นคือ Aqua Dome เป็นพื้นที่การจัดแสดงโชว์น้ำต่างๆ ก็สามารถเข้าไปชม แล้วก็มีความยิ่งใหญ่อลังการ โซนที่ 2 คือโซนธรรมชาติ อันนี้น่าสนใจมาก Chill Island ค่ะ มีเกาะจำลองอยู่บนเรือสำราญ ไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณชอบความปลีกวิเวก คุณสามารถไปอยู่ที่เกาะจำลองได้นะคะ ไปพักผ่อนได้ มีหน้าผา มีน้ำตก มีสวนสาธารณะ แทบจะมีป่าจำลองเลยก็ว่าได้ค่ะ อีกโซนหนึ่งก็คือโซนของร้านอาหารแล้วก็ความบันเทิงต่างๆ ข้างในเนี่ย เขาบอกถ้าคุณอยากทานอาหาร มีแหล่งอาหารที่วัตถุดิบที่ถูกส่งมาให้เราเลือกเนี่ยมากถึง 20 แหล่ง นั่นแปลว่ามีหมดละค่ะ อาหารญี่ปุ่น อาหารไทย ฝรั่งยุโรป มีให้เลือกสรร ร้านอาหารหรือว่าบาร์ สถานบันเทิงต่างๆ บนเรือลำนั้นมีมากถึง 40 แห่งด้วยกัน Icon of the Seas เป็นเรือสำราญที่จัดว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะว่าเขาใช้พลังงานสะอาดค่ะ ขับเคลื่อนไปด้วยก๊าซธรรมชาติเหลว เรียกว่า LNG นั่นเองนะคะ ซึ่ง การเดินเรือด้วยความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างที่บอกว่าตอนซ้อมเขาคิดทุกอย่างเลยค่ะ สร้างมลพิษไหม มีเรื่องของเสียง มีเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่จะไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่ แอบเข้าไปดูในเว็บไซต์ตอนนี้เขาเปิดให้จองแล้วนะคะ เส้นทางการเดินเรือของเขาเนี่ยก็จะออกจากท่าเรือไมอามี่แล้วก็จะไปทางด้านตะวันตกของแคริบเบียน รวมไปถึงด้านตะวันออกของแคริบเบียนมี 2 เส้นทางให้เราเลือกถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะคะ ส่วนราคามีแต่คนอยากรู้แพงไหม ก็โอเคนะคะเขาเป็นแพ็กเกจค่ะ 7 วันประมาณสัก 2,000 เหรียญสหรัฐได้ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 70,000 บาทต่อ 7 วัน ขายดีมาก เขาบอกยอดจองนี่คือแทบจะเต็มแล้วนะคะ ที่สุดแล้วธุรกิจเรือสำราญก็กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจอกับวิกฤตโควิด -19 ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสเหลือเกิน และก็เชื่อว่า Icon of the Seas นั้นน่าจะกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่อลังการและการฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ สถานที่สวย ๆ แบบนี้บ้านก้ามปู Tropical Cafe นะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาพบกับ nippononline กันได้ทาง Dummies TV Thailand อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ